สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้สายบินได้มีโอกาสมารีวิวงานให้ชมนะครับผมงานทางค่ายสายบิน ก็มีพร้อมบริการให้ support พี่ๆน้องๆนะครับผมที่กำลังมองหาไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสาย4x100นะครับผมหรือว่างานคืนไก่นะครับผม ก็ มารับชมกันแบบคร่าวๆนะครับผม ชาร์จแบตให้เรียบร้อยนะครับผมแบตเต็มก็ถอดออกพร้อมเก็บเข้ากล่องเช็ค test เครื่องให้เรียบร้อยนะครับผม ก็มาดูรายละเอียดงานคืนทางค่ายสายบินกันได้เลยนะครับผมเล็กๆน้อยๆให้ชมพอเป็นแนวทาง เผื่อมีพี่ๆน้องๆที่กำลังมองหาไว้ใช้งานนะครับผม รายละเอียดงานคืนตัวใหม่บล็อกใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผมตามรูปตามคลิปตามวิดีโอนี้เลยนะครับผม เป็นงานระบบล็อกนะครับผม ก็ต่อด้วยสายหน้า PE ห่วงเบอร์ 16 แข็งนะครับผม ตามรูปตามคลิปนี้เลยนะครับผม ก็ ไม่ว่าจะเป็นงานคลื่นไม่ว่าจะเป็นงานลำโพงก็พอมี ฉายาให้ติดหูกันบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นงานค่ายเล็กๆนะครับผมก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่ลองเปิดใจนะครับผมงานค่ายสายบินนะครับผม พอเป็นแนวทางนะครับผม ยังไงก็ขอให้มันหมานนะครับผมความหมาน ผมก็ใส่ไปให้เต็มที่อยู่แล้วครับผมที่เหลือก็อยู่ที่พี่น้องๆ ไปทดสอบหมายจริงแล้วก็ประสบการณ์นะครับผม แต่ละท่านที่สะสมกันมามีมากมีน้อยก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ วัดกันที่สนามนะครับผมขอให้มีตัวนะครับผมมีตัวเนี่ย ล็อกแน่นอนครับผมขอให้มีตัวนะครับผม รายละเอียดงานผมก็เก็บให้เนียบนะครับผม วัดกันที่ ดีกรีและผลงานดีกว่านะครับผมก็ขอบคุณ สำหรับ FC นะครับผม ที่คอยอุดหนุนและ support ด้วยดีเสมอมายังไงก็สายบินก็ขอให้มันหมานกันทุกๆท่านนะครับผม FC 4x100 จวดครับผมพร้อมบิน ท่านไหนสนใจทักได้เลยพร้อมมีบริการ support ให้ครับ
เรียบร้อย โอ้